ก็สวัสดีนะครับ ทุกคนนะครับพบกับรายการ ThunderRockerz เช่นเคยนะฮะ จากที่หายไปนานนะฮะ ก็มาเล่นเกมนี้เลยฮะ The Walking Dead Season 2 นะครับผม ก็เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่สุดยอดมากๆเลยนะครับ หลายๆคนก็ชอบเกมนี้มากเลยนะฮะ ก็ จริงๆผมอาจจะเล่นซีซั่น1นะฮะ แต่ <coughs> เนื่องจากปัญหาบางประการ โดนลบ ก็เลยอดเล่นกันเลยทีเดียว โอ้ย ตอนนี้กูก็เกือบจะอดเล่นแล้วเมื่อกี้ โอเคฮะ ก็มาเล่นกันเลยฮะ ระบบเป็นคิมแมนไทนะ นะฮะ เจ้าเจ้าเกมพรีเซนต์ <coughs> เฮ้ย เป็นไรวะเนี่ย <coughs> อุ้ย ตกใจ ที่เป็นไทยอยู่คนเดียว Episode 1 All That Remains แปลว่า ไม่รู้
What do you think?
ที่จริงคิดอะไรอยู่อะ
Omid, you can't be serious.
I am.
บิสเรียปะเนี่ย
We are not doing that.
อะไรเนี่ย ทำไมทำอย่างนั้น
Why not?
ทำไมอ่ะ
Because.
เพราะว่า อะไร เพราะ ว่า
Come on, Krista. What's wrong with Omid?
ทำไม
We're not calling our baby Omid. One of you is enough.
มีลูกกันแล้วนะฮะ
Clementine, a little help here?
เป็นไทยต้องการช่วย
Omid the second.
เดี๋ยว
No.
Omid Jr.
No.
You have to admit it has a ring to it.
โอมิเดสกูเนม
Omid is a good name. I like it.
Thank you, Clementine.
You always agree with him.
Because I'm always right.
ผมอยากเดินนะ
You're not taking this seriously.
I take everything seriously,
ฉัน
especially little Omid's future.
อะไรอะ
Keep talking, and you'll be sleeping in the rain tonight.
ลิตเติ้ลโอมิด เหรอ
Remember that time in Barstow?
กระป๋อง
Vegas weekend?
เวกัส จะไปเวกัสเหรอ
Why don't you get cleaned up in the girls' room, Clem?
โอ้ย มันเธอ
I hope the sink works in there.
ไม่ เอา
I wouldn't count on it. Just be careful and make sure to keep track of your things.
โอ้ยไป ไม่ทันวะ Just be careful
We'll be right next door.
ระวังตัวด้วย
Okay.
โอเค โอเคเซอร์ ตัวยังเล็กอยู่เลย
Hello?
ฮัลโหล ไม่มีใครอยู่ ตัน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 ทุย นี่อะไรอะ make sure bedroom safe ชิปโอ้โอ้ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว โอเคส้วมแตกนะครับ
Oh, gross.
โอเคมาขี้วันเนี้ยเอ้ยไม่ใช่ มันเหม็นนะ ไปประตูแรกได้ไหมเนี่ย <laughs> แล้วค่อยมาประตูกลาง เอ้า ไม่มีโอ้โอ้โอ้โห
Phew.
ไอ้ตรงกลางนี่มัน ตรงกลางนี่ มันเห็นเต็มๆเลย จะเอ
Ugh, what's that?
โอ้หมีตาเอ้ยไม่ใช่กระต่าย กระต่าย กระต่ายตายนะฮะทำไงดี ต้องปิดทำไม ไม่เอากระต่ายมากิน
Good, no one's here.
จะ
Guess it's safe to get cleaned up.
ต้องล้างหน้าซะหน่อย หน้าตาเขอะขะ
Ugh.
เอาไม่ล้างอ่ะ <coughs> เออ รู้สึกยังไม่สะอาดนะฮะก็เลยต้องใช้น้ำนี้แทน ปืนโอ้วางไว้ เดี๋ยวมีคนขโมยหรอกทำไง ที่นี่มีคน นะนี่บริง
Better.
แหมดีจังโอ๊ย
Oh, shoot.
อ้าวชิบหายช่องกลาง เอ้ยเดี๋ยวนะมัน เมื่อกี้มันกิ้งไปปุ๊บต้องมาอยู่ช่องนี้ดิ อยู่ช่องนี้ เฮ้ เป็นไงล่ะความชาญฉลาดของข้า
Ew.
ใครเข้ามา โอ้ โอ้ what that โอ้ปิดก่อน ชิบหายแล้ว Oh no ใครเข้ามา เฮ้ยเฮ้ยปืน ปืนกู อย่าหยิบ อย่าโอ้ปืน โอ้ หยิบไปแล้ว ที่เป็นได้ไม่เก็บให้มันดีๆชักโครกอย่าสั่น ใจเย็นชักโครก ตาโตเชียวเอ้ยอย่าลื่น Oh no มันไม่นะ โอ้เดินมาแล้ว โห
I see you.
ฉันเห็นเธอ
Get out of there. You're not fooling me.
ก็ มา Who are you
Who are you?
คุณถามก่อนเลย
None of your business.
ไม่ใช่โครงการอะไรของ
Are you gonna hurt me?
มึง
Only if you're stupid.
เอาเลย ถ้าถึงอ๋อเปิดเองเลย
Get out here.
เออ เฮ้ย
You got anything on you?
No ไม่มี เว้ย
Come on, let's see. I ain't gonna ask again.
You don't have to do this. It's mean.
You gotta be mean to keep going out here.
I'm not mean.
Yeah, and who got your gun? I'm serious. What else you got?
That's it.
Don't lie to me. I'll pop you.
อ้าว
Give me what you got. I'm not screwing around. Come on.
จะไม่มีอะไรเลย
I don't have anything.
มองตากูดิ
Give me that hat.
No.
Where'd you get it?
จะเอาหมวก คุยก่อ
I asked you a question.
มึงเอ๋ย
My dad gave it to me.
พ่อฉัน ให้มา
Just give it to me.
อ้าว อย่ากวนตีน กูเข้าไปถีบยอดหน้าเลย
Junk, junk, junk.
อะไรขยะ ขยะขยะ
Look at all this junk. Shit, shit, and more shit.
ขยะเสร็จ ขี้ขี้แล้วก็
Why you ain't got nothing good?
ขี้โอ้
Not like the last people I got.
เฮ้ย โอมิด
They had all kinds of good shit.
โอมิดใจเย็น โอมิด
That was a good catch. You ain't got nothing good.
ถีบแม่งเลย
You just a little fish.
เอ อ
You gonna cry, little fish?
ใจเย็นโอมิดใจเย็นใจเย็นใจเย็น
This your daddy? What a bozo.
โอ้ชิบหายไอ้ประตู โอ้ no อ่าไม่โอมิดกิมไทย ไปหาดอกเคนใส่เลยคนละเรื่อง no
I didn't mean to. I didn't mean to.
มึงถือปืน
I didn't mean.
เออโดน เอ้าไม่ตายเหรอตายแล้ว โอมิดมึงตายทำไม
Omid, can you hear me? Omid.
โอมิดได้ยินฉันไหมโอมิดโอมิดโอ้ปืน